สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม eversoul อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาเปิดกาชากันอีกแล้วนะครับ กับตัวใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นตัวเผ่า Demon นั่นเองนะครับ กับน้องลาลิมาหรือเปล่านะครับ สาว Twintelle เอลนะครับ เป็นโลลิด้วยนะครับ สายโลลิไม่ควรพลาดนะครับ ซึ่งผมจะเปิดหาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าออกก็คือผมหยุดทันทีเลยนะครับ ผมเปิดแค่สะสมพอนะครับ ไม่อยากจะล้างตู้นะครับ หวังรอตัว limited ในอนาคตนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับ สิบ roll แรกนะครับ ผมไปฮะ เฮ้ย ตกใจ นึกว่าเสียงอะไรแม่ง bug ว่ะ ปีกดำปะทุกคน ปีกดำปะ เนี่ย โอ้โห หมดไม่เยอะเว้ย บอกเลย หมดไม่เยอะว่ะ
이 세계의 절망을 심판하겠습니다.
อะไรวะคลิปสั้นจังเลยเนี่ย แถมปะ แถมไหม ถ้าแถมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะ
죄 깊은 영혼의 빛을 비춰 종언 을 구하 리.
ผมทำเพื่อทุกคนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวดูก่อน เช็คตารางแป๊บ แปดสิบหรอ อีกแสงเดียวผมหยุดแล้วนะครับ แสงเดียวพอแล้วนะ โอเค อันนี้เกลือนะครับ เฮ้ย คิดผิดหรือเปล่าวะ ไม่น่าแถมเลย เฮ้ย ไม่มาแล้ววะ เฮ้ย ทำอะไรลงไปวะเนี่ย อ่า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  อ่าอ่าอ่ารอบนี้ต้องมาละ เอ้ย มันแกล้งเรา มันแกล้งเราเราบอกว่าแสงสุดท้ายไม่ออกว่ะ เฮ้ย มาแล้ว ปีกดำ เออ เกลือว่ะ น้องอะไรอะ ชื่อจำชื่อไม่ได้ เป็น support สาย เอ่อ อะไรนะ เผ่า undead ตัวละครเยอะเกินจำชื่อไม่ได้ เอาเป็น อ่า แปดสิบ แปดสิบ แปดสิบโลไป ไป ไป อีกตัวหนึ่ง เออ นั่นแหละ ไม่ได้อย่างนั้น ไม่น่าไปชมมันเลยว่ะ ไม่ใช่ไม่น่าไปชม ไม่น่าไปแอคเลยว่ะ เกลือเลยไง เอ้ย โอเคครับ เปิดลิงก์นี่ครับ โอ้ย ได้มาเพียบเลย อีกตัวตัวอะไรวะ เอฟเฟกต์ ใช้ได้อยู่นะ โอเค Open Link ไปครับ แล้วอีกตัวคืออะไรอ่ะ ผมยังไม่ได้ อ๋อ น้องไอ้จอนนี่เหรอ ยังไม่ได้นะ ไปครับ ไปอัพดาวดีกว่าครับ
오퍼 레이터 메피스.
มันอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าไม่ได้รับแป๊บนึงนะ ลืมได้ไงเนี่ย แป๊บนะครับ ไม่น่าเลยเสียตั้ง เท่าไหร่วะหมื่นกว่าหรอ หมื่นสองหมื่น โอเคไปอัพดาวนะครับ
오퍼레이터
อืมนี่ตัวหลักแล้วกัน โอเคม่วงดาวเดียวพอครับสายสะสมนะครับ โอเคเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปล็อกตัวละครแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป ผมจะกิน airtime คลิปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ <laughs> เพราะคลิปมันจบสั้นเกินไป อยู่ไหนนะ นี่ไงโอเคครับน้องลามิน่าเอ้ยลามิมา
야리마 를 불렀 나요?
น่ารักมากครับสาวทวินเทล นี่ล็อกตัวละครครับเรียบร้อยครับ ก็หมด ไม่ใช่สิก็จบกันไปแล้วนะครับการเปิดกาชาในรอบนี้สำหรับอของตัวของน้องลาลิมานะครับ หมดไปเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ครับไปนับเอาเองแล้วกันนะครับ อย่างนี้วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเป็นคลิปอะไรก็ติดตามกันได้นะครับ ยังไงก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันนะ ยาฮู